โอเมก้าเชนลอน ย้อมแมว <laughs> ย้อมแมว มาครับ น่าจะมีกลางอาณาเขตหรือเปล่า แบบนี้ มาแบบนี้ โกจิต้า ตัวเนี้ยโคตรเท่เลยอ่ะ ผมบอกให้ แม่งเท่จัด จัดจัดเลย เท่จัดจัดเลย มึง โอ้โห clean มาก แอนิเมชัน clean มาก หมัดมังกรของโกจิต้า Global Dokkan Campaign นะครับ part 2สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ กับกิจกรรม Global Dokkan 2025 นะครับ ก็ part 2 แล้ว น่าสนใจกว่า part แรกเยอะ ถ้ารู้แบบนี้ part แรกผมไม่เปิดหรอก <laughs> ถ้ารู้ว่า part 2มันจะเป็นโกจิต้าเนี่ยโหแต่มันเป็นตู้คานิวาลทุกคน หลุด rate ยับยับอะนะครับ แต่ว่าด็อกคังเนี่ย ตู้ด็อกคังเฟสเป็นโอเมก้าเชนลอนนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูหน่อยนะ ขอดูหน่อย มีกลางอาณาเขตไหมอ่ะ กะแล้วมันต้องมี เห็นไหม มีกลางอาณาเขต นี่ ไอตัวเก่ามันกลางไม่ได้ไง อันนี้มีกลางอาณาเขตนะครับ ก็ย้อมแมวไปย้อมแมวมาเกมนี้ แต่ตู้นี้เดี๋ยวผมค่อยมาเปิดนะ เดี๋ยวค่อยมาเปิด เปิดตู้นี้ก่อน เพชรก็น้อยนิดซะเหลือเกินนะครับ ตู้คานิวาวเนี่ย โอ้โห แม่งมีหลุด rate เนี่ยโคตรเซ็งอ่ะ <laughs> ก็อันนี้ตู้มันมาปุ๊บผมรีบกดเข้ามาเลยนะครับ ตู้มันมา2 ทุ่มอ่ะ ก็เป็นโกจิต้าเพียวๆเลยนะ ตัวแรกของเกมนะครับสำหรับโกจิต้าเพียวๆนะ ไอตัวเก่าครบรอบ7 ปีมันเป็นแบบซุนโกคูกับเบก่อน ใช่ไหม แล้วก็ฟิวชั่น อันนี้เป็นเพียวๆเลย โกจิต้าหมัดมังกรใช่ไหมเนี่ยหมัดมังกร อันนี้ผมจำไม่ได้นะว่าในเมะมันมีไหมนะไอหมัดมังกรเนี่ย ผมจำไม่ได้อ่ะ แต่รู้สึกจะไม่มีป่ะ แต่หมัดมังกรอ่ะ ถ้าจะมีก็คือของซุนโกคูร่าง4นะครับ มีหมัดมังกร ผมจำได้ แต่ของโกจิต้าเนี่ยผมจำไม่ได้อะนะผมจำไม่ได้ หรือมันจะเป็น original ของทางตัวเกมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ไม่กล้า confirm ใครรู้ก็เม้นไว้ได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เท่จัดๆอ่ะ แล้วก็โกฮัง10 ปีนะครับ ตัวนี้ก็เก่งนะ ตัวนี้ก็เก่งโกคู10 ปี แต่ผมมีหมดแล้วไง เออเนี่ยผมมีหมดละ ความน่ากลัวคือข้างตู้ครับ ที่เรามีหมดแล้ว มันก็เลยน่ากลัวนะ เพราะเกมเนี้ยแม่งชอบแจกไอ้นี่เว้ย แม่งชอบแจกตัวข้างตู้ไอ้ห่า กูไม่ได้ต้องการ เออ เดี๋ยวพวกนี้มันน่าจะได้ ECA ไหมไอตัวพวกเนี้ย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ผมเปิดได้แค่2 rotation นะครับ2 loop ไม่น่าเปิดตู้ part แรกเลยอะคือไอตัว part แรกดูจืดไปเลยเนาะ พอเป็นโกจิต้า4เนี่ยโอ้โห part แรกแม่งดูจืดไปเลยวะอยากได้จัดๆอะมา ขอแบบ ท้องฟ้าซามัดเซนโอโผอะไรอย่างงี้ได้ปะอ่ะลุยเลยครับมาอ่ะฟิวชั่นครับทุกคนใช่ไหมโอ้เมื่อกี้ผมกดผิด ผมไปกดหยุดอัดคลิป <laughs> อ่ะฟิวชั่นมา เป็นร่าง4เปลี่ยนใหม่นะครับ มีโกจิต้าไปกดหยุดอัดคลิปเฉยเลยผม ตัวนี้เหรอ ยัง โอ้บิวโอ้ยเหี้ยเอ้ยหลุดเลทสีแดง เอ้ยลุงแล้วมั้งลุงไปแล้วมั้งตัวเนี้ยลุงไปแล้วมั้งโหมันเป็นของตัว GT หมดเลยนะ เปลี่ยนแอนิเมชันนะครับถึงขั้นนี้เองเหรอวะช่วงหลังๆเนี่ย เกมนี้ผมเกลือกว่า Legend แล้วนะ <laughs> พอผมชมมันเยอะว่าเอ้ยมันแจกอะไรเงี้ยแม่งไม่ค่อยจะให้ละแม่งเกลือมากเลยตอนเนี้ยอ่ะต่อครับ โคตรจะเกลือ อูบุมาคนเดียวหมายความว่าไงไปถึงร่าง4เลยไป โอ้โหแค่ร่าง2แตกกระจก ไม่มีด้วย1ลูปช่างผ่านไปไวนะครับ โอ้โหโอเมก้าเชนลอนมาผิดตู้ มีแล้ว อ๋อ อูบุโผล่คือ ได้ตัว feature นะครับอูบุโผล่ได้ตัว feature มาขอตัวนี้มา เซนโอมาหน่อยมา โอ้โหบินกันมั่วยังไง น่าจะเกลือว่ะทุกคน ไม่น่ามีอะไรมั้ง โอ้โหแย่แล้ว แย่แล้ว ผมแย่แล้วเปลี่ยนหน้าปกหน่อยสิ อันนี้ก็ได้ มาหน่อย ไอ้ตู้นี้ผมไม่น่าจะได้สุ่มแน่เลยว่ะ <laughs> ชัวร์ๆเลยเพราะเดี๋ยวผมก็ไปเก็บเพชรนอกรอบสุ่มตู้นี้อีก สักหน่อยอยู่ดีอะถ้าผมเปิดไม่ออกนะ <laughs> เอ้ยมาออกในรอบหน่อยมา อัดคลิปสุ่มเนี่ย ไม่ค่อยจะได้เลยนะครับช่วงหลังเนี่ย ไปได้นอกรอบตลอดนะครับ โอ้โห ทำมาอย่างนี้ หลอดสลัก คือตู้เนี้ยข้อเสียคือมันมีหลุดเลทไว้ทุกคน คือแค่ตัวข้างๆแม่งก็หลอนพอแล้วอะ ยังจะมีหลุดเลทให้กูอีกอะคิดดูดิ หลอดสลักมันโหดคังเฟสป่ะวะ จำไม่ได้อะ มียังไม่รู้ล็อกไปก่อนแล้วกัน100สุดท้ายครับ ไป ไปเกินขั้น2หน่อยเว้ยไม่เกินยังไม่เกินขั้น2สักทีเนี่ย โอ้ตายแล้วโอ้ยมาครับ ออกเข้าใหม่ครับ มา สุดท้ายแล้ว โกจิต้าลูกพ่อ โคตรเท่เลยมาหน่อย แม่งโคตรเท่แม่งเท่จัดครับ มา โอ้โหบินกันมั่ว แต่ลุ้งอยู่นะ ไปให้เกินขั้น2หน่อยดิเนี่ยให้เกินขั้นนี้หน่อย4ยัง โอ้โกคู10 ปี มีแล้วแต่มันก็เก่งอยู่ตัวเนี้ย เนี่ยผมบอกนะแค่ข้างตู้แม่งก็หลอนพอแล้วฮะ เสือกต้องมาลุ้นไม่ให้หลุดเลทอีก ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยเก็บใหม่เปิดใหม่ฮะเรื่อยๆครับ หลังจากนี้ก็ ไม่น่าจะมีตัวอะไรน่าสนใจแล้วมั้ง ฟรีสุดท้ายละ อ่ะ ไปขั้น4เลย ไปขั้น4เลย โอ้ย รอฟรี ช่วยกูด้วย โอ้ถังไอ้เหี้ยจบเลยไม่ได้ครับ แต่ผมยังมีตั๋วครับทุกคน ตั๋วฟรี เปิดได้อีก4รอบจริงๆมันเก็บได้50เนาะแต่นี่คือ ยังไม่ครบเดี๋ยวผมจะเปิดแม่งเลย เปิดตรงนี้แหละ จบกันไป ไม่ต้องรอให้ครบละ50ตัวเปิดแม่งนี่นะครับ คนมันจะได้มันก็ต้องได้ ตั๋วไม่ออกก็ ไม่รู้ทำไงแล้วอ่ะ ขยะล้วน ขยะล้วน ไม่ฟิวชั่นหน่อยเหรอ ไปให้ไกลกว่าขั้น2หน่อยได้ปะ <laughs> โอ้โห ตั๋วฟรีแม่งก็คือตั๋วฟรีจริงๆอะเนาะ ไม่มีอะไรเลยเนี่ย อันนี้มัน ตัวภาคคูลเลอร์การกลับมา อุบุทั้ง ไม่มีอะไรเลย หมดละ หมดละ ฟิวชั่นหน่อยไปสุดท้ายละ สุดท้ายแล้วฟิวชั่นให้หน่อย บิ๊กแบงคาเมคาเมฮ่า ยังอีกเหรอ โอ้โหโกคูสามหมัดมังกรไอ้เหี้ยหลุดเลท เฮ้ย ไปแล้วครับเจอกัน